มาเกมนี้เอาชนะดีกว่าเอาชนะดีกว่าเฮ้ยเจ็ดหายไปไหนวะ
ไม่มีฟินิกซ์อะพี่
เค โอ ส่งใครแดดเนี่ย
วันโนสโมกเลยพี่
เอางั้นเลยเหรอพี่ได้พี่ได้หมดนะพี่ใส่ชิลอยู่ละมันคืออโปโต้คุ้นดิย้ายมาจาก เอ็น เอ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนๆก็จะรีแรงแล้วล่ะเอาเลยแล้วกัน
นะอโปโต้
เขาจะด่า
ไม่น่าเหลือว่ะน้องน่าสัตว์ยับ
สัตว์เลยแหละ
น่าสัตว์ยับเลยน่าจะเละใส่เต็มข้อรอเต็มแข้ง เค โอ โซ เค โอ มัน One shot one shot one shot. He dropped down going mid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 . One mid one mid Killjoy. Maybe I think they're going back B.
มาสโมกบีพี่
ทำไมป้อมไม่เจอกูบอทเดบอทเด
Spike planted.
One B main.
Reloading.
Let's go.
Revealing area.
Last player standing.
เป็นคู่เหรอ โอเคกูปาดต่อด้วย
Silence. Scanning ahead.
You got mid right? Can you come back?
One A mid.
เอาไอ้นั่นนอนแล้วเลือดร้อยยี่สิบห้าหายละ They're going back A.
Spike down A.
เห็นตัวเดียวพี่
Last player standing. thirty seconds left.
เก็บออฟอยู่นะ
Spike planted.
Revealing area.
โอ้โหจะได้ว่าแม่งเพื่อนตายหมดเลยอ่ะ One mid, one mid.
One mid, one mid.
Let's fight mid.
Wait.
Spike planted.
Here.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Careful.
Last player standing.
That's done.
ไปเลยตัดเพื่อน
Go back, go back, go back. Bye.
Don't look at don't don't look at the window so far. I'm throwing a flash.
I find them.
Spike down B. One enemy remaining.
Nice, nice, nice.
You are
Nowhere to run!
อ้าวแตก Every comes side.
One side.
Spike planted.
เอ้าเฮ้ย
Last player standing.
ไม่เห็น
ทำไมบัลลัมเรียกว่าลำปากีไม่รู้เลยเพราะผมเป็นคนปากีป่ะหรือว่าไง
ไม่มีสักเอ้ย
ข่าววิ่งแล้ววะ
ไอ้โดนแฟนไอ้โดนรีคอน
โอ้ข่าววิ่งแล้ววะ
Last player standing.
ขอปาดเลยแล้วกัน
เอ๊
Scanning ahead.
One B main.
Nice, one, someone behind.
Spike down B. One enemy remaining.
I can right click my flash.
Yep, now.
Flashing.
มายังมีหวังนะยังมีหวังหรือเปล่า
My quiver is never
มีพี่มีมีมี
หวังนะตอนบุกเราต้องเล่นแบบทะลักเลยว่ะน้องพี่ว่าอ้าว
My bad. Come rushing in, rushing in.
ไม่เป็นทำไมไม่เป็นเหมือนที่แพนไปเลย
Give a recon.
Yep, calm down. Can you flash side?
Wait, um.
Shock dart.
ตายหรือเปล่า
You should run.
Revealing air. I am the hunter!
Spike planted.
Where was he?
Kill shot, kill shot.
มีแฟดปะ
ไม่มีแล้วพี่
Last player standing.
อ๋อซ้ายนี่ว่ะ
Nice try, man. Unlucky, unlucky.
อืมอืมอืมโอ้
Last player standing.
One four four Jack, one four four. Nice, kill is it. Two mid, one four.
เอาออกไปจากตรงนี้ที
ไม่ใช่
พี่ว่าพี่ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ไววะ <laughs> พี่ว่าพี่ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ไววะแค่มิดสับมีดเลยแล้ว
Oh, two more, two more, two more.
แฟดเอาเลยแหละ โดน
นิ่งกันน้องเรานิ่งกันมีตัวเดินเดินตามมาโอเมนไป
สองพี่
ไอช็อตหนึ่งมาว้าร์ปอยู่ในสโมก
Last player standing.
ผมจัด
ไม่ไหวจัง
ไหวจัง
Spike planted.
ดีครับดีครับดีครับ
ใช่ใช่อะไรนี่
ใช่บีครับ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ไปบีอ่ะโอ้แม่งเล่นยากแล้วแม่งก็เล่นก็โคตรดึงเลยเออ
Gun here.
Spike planted.
โอ้ตายละฆ่ากูเลยเพื่อนนะแฟดอะไรไหมปาดอะไรเลยไหม
Scanning ahead.
อ่ะฆ่ากูเลยเพื่อนนะปาดปาดปาดมาปาดมาปาดมา
Shock dart.
เออฆ่ากูเถอะเอาเลยเอาเลยเก่งแล้ว
Placing sentry.
เสียชีพอย่าเสียสัตว์ เอาเลยแหละ
Ah, nice.
Revealing. I have the spike. Reloaded. Sound spike drop.
Blocking sight. Enemy spotted.
I'm blind, I'm blind.
เอาเลยแหละ
<laughs> Let's go.
We can't, we can't.
Uh, no.
I'm gonna kill myself.
เอาเลยแหละถ้าไม่มีใครทำเลยแหละ
<laughs> ทำไงอ่ะ แรงพวกนี้มันไม่ค่อยตามกันวะ
Enemy spotted A.
ยังไงฟินิก ฟินิกยังไง
Ah, reload.
ยังไง
Precise.
Last player standing. Spike down A.
เออนั่นแหละสวยมากทุกคน ไปไงกันดียังไงกันดีหลานทั้งหลาย
ไม่ไม่เอาหรอก
ยังไงกันดี ยังไงกันดีหลานทั้งหลาย
ปืนลั่นๆเลย
Yo, push it.
อันนี้เขากดมาด้วยกันเว้ยไอฟินิกกับไอเคโออ่ะเขาแบบว่า
One point one one.
pocket pocket เค โอ จัดอะแบบถือฟงถือแฟตให้กันอะ ว่ามัน Radiant เลยเหรอวะพวกนี้ มีพี่เจ็ด Radiant สองคนเลยเหรอ เล่นไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ โคนเองที่ร้านเหล้าดีกว่าจิตใจแตกสลายเอาจิตใจแตกสลายหามุ้งเหรอ ขอเลือกคุยหน่อย กูโดดให้เลยอะ จบครับ
Oh my god, all lowering B main.
Nice try guys we got this.
เวลาเวลาอาจจะไม่ใช่เว้ยพี่ผมว่า
พี่ว่าเราไปเล่นเวลาเก่งของเราดีกว่า
Jet and Killjoy B.
เวลาที่เรา เอ็ม วี พี กันรัวๆพี่ว่า
เราอยู่ผิดเวลาไปพี่
Can we
E main, E main.
ไม่พี่ว่ารหัสรหัส
mid, can we mid, can we crouch B?
ไอโต้มันมันอีโลน้อยเว้ย มันเลยเจอแบบฮาฮาอยู่ห้องฮาฮาถ้าไม่เอารหัสหลักพี่มามันน่าจะมันกว่า เฮ้ยนี่เลยดีตั้งแต่ อี พี สามไม่หรอ เอาดิ เล่นเก่งนะเนี่ยเราเฮ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ ว่าไม่ใช่ว่ะ
อันนี้มันปอโต้เลยนี่
ปอโต้เลยเหรอ ไม่เอา ยังไงคือจอย ยังไง ภูมิใจชายชะกันเหรอยังไง
โอ้แล้วคิวจอยเวทคิวจอยละ
แล้วคิวจอยเจอกันนัดเดียวเข้าหัวแตกเหมือนกันยังไง
เฮ้ย
คือมุมอย่างเงี้ยคือ โดน
โอ้คิวจอยอย่างงี้ก็ enjoy เลย
<laughs> enjoy ครับ enjoy ครับอย่างงี้ก็ enjoy เลยครับ
โอ้ nice try guy my bad I'm sorry.
โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันดีกว่าครับผมขออนุญาตลง stream ละไปเจอกันขอบคุณทุก sub ทุก bit ทุก follow มากนานๆนะนานๆมาทีนะหอมปากหอมคอเล่น เล่นแบบว่าพอให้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 เห็นหน้าเห็นตากันบ้างไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน